สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาเฉลยค่ะหนูจะมาที่วัด
วัดมหาธาตุ
วัดมหาธาตุนะคะเราจะไปเจอฝรั่งกันเลยค่ะ คนนี้เป็นฝรั่งมั้ยนะ
ใช่
ฮัลโหล เรามาดูฝรั่งนะคะ
อันนี้คือทริปทริปตามหาฝรั่งเหรอคะ
มาค่ะตามหาฝรั่งเลยไม่ใช่ลูกเดียวนะคะฝรั่งเลยค่ะต้องอยู่ไกลๆค่ะเป็นไงแม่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 
สวยไหมคะ
เขาบอกว่า
เขาบอกว่าห้ามนั่งแล้วก็ปีนนะคะ ห้ามปีนด้วย โอเคไหม เข้าใจไหมคะ น้องไมค์เข้าใจ
เขาห้ามนั่งห้ามเป็นโบราณสถานนะคะแม่ถ้าถ้าตอนกลางคืนหนำสามีอะไรแปลกๆมาอยู่ข้างป้ายอันนี้มันอยู่มันอยู่มันจะอยู่ตรงนี้ได้นะ
ตรงไหนนะ อะไรแปลกๆไหม
แต่ไม่ มันจะมีอะไรแปลกๆอยู่ข้าง ตรงตรงป้ายตรง
เวลามาตรงนี้เป็นยังไงนะคะ ห้ามอะไรบ้างนะ ห้าม
ใส่โบ๊ะ
ห้ามใส่เสื้อโป๊แบบไหนอีกคะ ตรงนี้ตรงนี้ เออ
ใส่ใส่กางเกงสั้น
ห้ามใส่กางเกงสั้น แล้วก็อะไรอีกคะ อ่า ห้ามใส่เสื้อสายเดี่ยวด้วยเนาะ
ใส่เสื้อสายเดี่ยวด้วย
ค่ะ ไปดู
เย้ พระแล้วพระจะนอนเหรอ
พระก็เหลือแต่หัวไง เนี่ย อะไรอย่างนี้ โอเค เบาๆช้าๆค่ะลูก ไม่ปีนนะลูกนะ
แล้วปีนป่ายสะพานอีกแล้ว
ใช่ คือมาตรงนี้คือห้ามนั่งแล้วก็ปีนป่ายโบราณสถานค่ะ เพราะว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เขาบอกว่าให้สำรวมแล้วก็ให้ความเคารพต่อสถานที่นะคะ
ตรงนี้มันคือใครอ่ะ
อันนี้คือพระค่ะ พระสมัยโบราณนะคะ พระพระมันอยู่นานไงลูก แล้วมันก็พังไงลูก พระอยู่นานเกินไปแล้วก็พังก็เลยเหลือแบบนี้ไงลูก
พระเป็นคนพิการ
พระพี่ อะไรนะ
พระเป็นคนพิการ
โอ้ พระพิการทีนี้
เขาบอกว่าห้ามปีนป่ายโบราณ
ใช่ ห้ามปีนป่ายโบราณสถาน Do not sit on all
อันนี้ใครอ่ะนี่ใคร
คนนี่แหละ
คนชื่อว่าใคร
พระเจ้า
เนี่ย
ได้ค่ะ ช้าๆนะคะ เดี๋ยวล้มนะคะ
เด็ก เราไปทางนี้กันเลยค่ะ
<laughs> กรุณาสำรวมลูก เขาบอกว่าสำรวมไม่ใช่เหรอ สำรวมก็คือห้ามเต้น ไปได้ สำรวม มา มาตรงนี้ มาตรงนี้ รอแม่ ไม้ไม้วิ่งชนนะลูก